มีใครรู้หรือเปล่าครับว่าถังนี้คือถังอะไร ถังที่เป็นตัวสแตนเลสเนี่ยครับ และผมก็คิดว่าหลายๆคนคงไม่รู้นะครับว่าถังนี้เขาใช้ทำอะไร แล้วก็ถังพวกนี้ด้วยนะครับ นี่ถังสีเหลืองๆพวกนี้นะครับ ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเรามาชมกันในคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูอะไรนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยรู้เหมือนกันว่ามีแบบนี้ และผมก็คิดว่าทุกคนหรือใครหลายๆคนก็ไม่ยังไม่รู้จักนะครับ ว่าที่อยู่ด้านหลังผมนี้คืออะไร และมันทำงานยังไงนะครับ แต่ผมบอกก่อนนะครับว่าไอ้เครื่องด้านหลังผมนี้เป็นเครื่องใช้ ใช้แช่ข้าวเปลือกนะครับ และก็นำข้าวเปลือกนั้นมานึ่งนะครับ ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ นี่นะครับ เริ่มแรกก็จะมีรถนะครับ รถก็จะวิ่งเข้ามาผ่านทางนี้นะครับ วิ่งเข้ามาแล้วก็นำข้าวเปลือกนะครับ มาเทลงตรงนี้นะครับ ตรงช่องนี้เลย พอเทลงช่องนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังครับ อันนี้นี่ครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะมีไอ้ตัวสายพานนะครับ สายพาน สายพานนี้จะเป็นตัวลำเลียงข้าวนะครับ ขึ้นสู่ถังถังแช่นะครับ นี่ ไอ้ตัวนี้ที่จะขึ้นถังแช่ก็จะมาสู่ไอ้ตัวกระท้อตัวนี้ครับ กระท้อใหญ่มากนะครับ ไอ้ตัวนี้ มาสู่ไอ้ตัวกระท้อตัวนี้ครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ นี่ วิ่งขึ้นไปข้างบนเลย แล้วก็ไป ไปลงอีกสายพานหนึ่งนะครับ ที่ใช้สายพานนั้นดึงข้าวไปยังถังแต่ละถังนะครับ อันนี้หลักการทำงานของมันก็คือ ถังสีเหลืองๆนี้นะครับ นี่ที่ใครเห็นอยู่ตรงด้านหน้านี้ ถังสีเหลืองๆนี้ ถังสีเหลืองๆนี้คืออะไร คือถังแช่นะครับ ไอ้ถังสีเหลืองๆนี้คือถังแช่ เวลานำข้าวเปลือกมาก็จะนำมาขึ้นถังนี้นะครับ แล้วก็แช่ไว้ แช่ก็ประมาณ แช่ไว้ก็ประมาณหนึ่งคืนนะครับ แช่ข้าวไว้หนึ่งคืน แช่ไว้เพื่อให้ข้าวมันอมน้ำนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องเก่าแล้วนะครับ ที่สอบถามมาเขาบอกว่า ไอ้เครื่องพวกนี้ต้นทุนมันสูงนะครับ มันไม่คุ้มกับการผลิต เขาก็เลยเลิกทำ เพราะว่าสู้อินเดียไม่ได้ อินเดียทำออกมาถูกกว่า ทีนี้เขาก็เลิกไปนะครับ นี่ สีเหลืองๆนี่คือถังแช่หมดเลยนะครับ ถังสีเหลืองๆนี่คือถังแช่ข้าวหมดเลย ใช้ข้าวเปลือกนะครับ ใช้ข้าวเปลือกเป็นรถเลย วิ่งมาแล้วก็เทลงมาแล้วก็นำข้าวเปลือกมาลงถังนี้นะครับ แล้วก็แช่ไว้หนึ่งคืน เมื่อแช่เสร็จแล้ว ไอตัวข้าวเปลือกนี้ ก็จะถูกนำมานึ่งนะครับ นำมานึ่งโดยเนี่ยครับ ด้านหน้านี้ ที่เห็นกันไปตรงข้างต้นคลิปนะครับ นี่ ถังพวกนี้ก็เป็นถังใช้นึ่งข้าวนะครับ นึ่งข้าวเปลือกไม่ได้นึ่งสุกนะครับ นึ่งแค่พอมันบานๆนะครับ พอข้าวเปลือกบานออก พอแค่ข้าวเปลือกบานออกเสร็จแล้ว เมื่อนึ่งเสร็จแล้วก็จะกลับมาสู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ไอ้ตรงนี้เลย นี่ไอ้สูงๆนี้นะครับ ไอ้สูงๆนี้ก็จะมีตัวกระเทาะอีกหนึ่งตัวนะครับ ใช้ลำเลียงข้าวขึ้นไปนะครับ ใช้ลำเลียงข้าวขึ้นไปเสร็จแล้วก็จะมีตะแกรง ตะแกรงเหลี่ยมนะครับนี่ ตะแกรงเหลี่ยมใช้คัดแยกข้าว อีกรอบนึงนะครับ เพื่อให้เศษข้าวและเศษฟางใหญ่ๆออกจากกันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็นู่นเลยครับ จะส่งไปตรงนู้นนะครับ เห็นไกลๆนู่นนะครับ ไอ้ไกลๆนั้นก็เป็นเครื่องอบข้าวครับ กำลังรื้อถอน จะย้ายไปที่ใหม่นะครับ เพราะที่เก่าเขาไม่ใช้แล้ว เพราะว่ามันอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ มีคนร้องเรียนมา อันนี้ก็เป็นคร่าวๆที่ผมเล่าสู่ทุกๆคนฟังนะครับ ก็คือเขาจะใช้เครื่องแบบนี้ทำข้าวที่เป็นข้าวเปลือกนะครับทำข้าวเปลือกแล้วนำมานึ่ง นึ่งเสร็จแล้วก็นำไปอบ อบในถังนู้นนะครับ ไกลๆโน้น อบประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อบเมื่ออบเสร็จแล้วก็นำไปสีนะครับ เมื่อนำไปสีเสร็จแล้วเขาก็จะนำข้าวนั้นส่งขายต่างประเทศเลยนะครับ ในประเทศที่คิดว่าน่าจะกันดารหน่อยนะครับ หรือประเทศที่ใช้ไฟน้อยนะครับ หรือประเทศที่เขาไม่ค่อยใช้ไฟกันนะครับ อย่างเช่นพวกแอฟริกาหรืออะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าข้าวอันนี้ก็คือสามารถนำไปแช่น้ำแล้วก็รับประทานได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาแชร์อะไรให้ทุกคนได้ดูอีก เดี๋ยวรอติดตามชมกันครับ